โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ได้ดำเนินโครงการโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และได้มีการดำเนินโครงการโรงพยาบาลปลอดบุหรี่เต็มรูปแบบมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยกลุ่มงานจิตเวช ซึ่งมีบริการคลินิกอดบุหรี่ และให้คำปรึกษากับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ อีกทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และโรงพยาบาลถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ได้มีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ถึงโทษพิษภัยจากการสูบบุหรี่มากขึ้น ตลอดจนมีการจัดกิจกรรม การลด ละ เลิก การสูบบุหรี่ในบุคลากรของโรงพยาบาล รวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ คลินิกอดบุหรี่ไปพร้อมๆกัน
โรงพยาบาลให้ความสำคัญและให้ความร่วมมือแล้วก็ส่งเสริมที่จะให้ทุกคนได้ร่วมกันเพื่อที่จะลดละเลิกการสูบบุหรี่แล้วก็ยกเว้นการส่งเสริมให้ผู้อื่นเนี่ยสูบบุหรี่ขณะเดียวกันก็ให้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับ ผู้ที่ เลิกไม่ได้นะฮะแต่จะไม่ต้องสูบนะแต่ในพื้นที่ในโรงพยาบาลนี่เราขณะนี้เราไม่ให้สูบเลยนะแล้วก็คิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยต่อไปเราก็มีวิธีการที่จะให้เขาเลิกนะครับเพราะเรามีคลินิกอดบุหรี่
เราได้มีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนนะครับในการที่จะกำหนดมาตรการโดยให้ทุกพื้นที่ในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่นะครับในขณะเดียวกันก็มีนโยบายที่จะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ สูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับหรือมีความคิดให้ลดละเลิก
ทางกลุ่มการพยาบาลเราก็ได้สนับสนุน ในโครงการนี้ ก็คือส่งเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นทั้งพยาบาลและก็บุคลากรในระดับอื่นเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการในการที่จะรณรงค์หรือปฏิบัติงานเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ
ค่ะในส่วนของคณะกรรมการชุดนี้นะคะก็จะมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสื่อต่างๆนะคะเป็นต้นว่าพวกป้ายประชาสัมพันธ์นะคะสปอตวิทยุสปอต เสียงตามสายนะคะเกี่ยวกับการรณรงค์สปอต โทรทัศน์ เคเบิลท้องถิ่นแล้วก็สรรพสิทธิ์เคเบิลทีวีนะคะ
ทุกวันนี้ประชาชนที่มารับบริการในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ รับรู้ว่าโรงพยาบาลเป็นเขตปลอดบุหรี่ และกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ในองค์กร คือ จะไม่มีผู้สูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเราได้ประกาศเป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ที่จะเลิกบุหรี่นะครับ เราก็จะมีใบ ใบประชาสัมพันธ์แนะนำให้ มาที่คลินิกอดบุหรี่นะครับ ที่ตึกอาคาร ห้าสิบ พรรษาชั้น สี่ นะครับ
เมื่อเห็นพี่น้องสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลเราก็จะเข้าไปชี้แนะพี่น้องว่าโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลที่ปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอความกรุณาพี่น้องได้ไปสูบบุหรี่ข้างนอกโรงพยาบาลในตามสถานที่ที่ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยนะคะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ มีบุคลากรมากกว่า สามพัน คน จากการดำเนินงานที่ผ่านมาได้มีการประเมินผลโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยกลุ่มตัวอย่างคือผู้บริหาร คณะกรรมการ บุคลากร รวมทั้งผู้รับบริการทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม คน พบว่ามีความพึงพอใจ และได้รับประโยชน์จากการดำเนินโครงการระดับมากถึงมากที่สุด
รู้สึกดีค่ะแบบว่าเหมือนถ้า คนมาโรงพยาบาลเป็นที่ที่แบบมีคนส่วนมากเขาอยู่กันใช่ไหมคะ
ก็ก็ผมว่า ก็ก็ดีนะที่ที่ที่ไม่รบกวนผู้อื่นด้วยกันที่ว่าไม่ไม่สูบบุหรี่อยากอยากจะให้ปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไงครับแต่ตอนนี้ผมว่าก็ก็ก็ ก็พอเข้าใจตรงนี้เข้าใจครับ
สำหรับบุคลากรที่สูบบุหรี่นั้น สามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ถึงร้อยละ ห้าสิบสอง จากผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน ส่วนผู้ที่ยังเลิกไม่ได้บอกว่าจะไม่สูบบุหรี่ในโรงพยาบาล และมีความพยายามที่จะเลิกสูบบุหรี่ด้วยตนเอง เพราะโรงพยาบาลไม่มีพื้นที่ให้สูบบุหรี่อีกต่อไปแล้ว
สำหรับแนวทางในการรักษาผู้ติดบุหรี่นะครับโดยทั่วไปก็จะมีหลักการอยู่ สองวิธีนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือเรื่องของการให้คำปรึกษาอันที่สองก็คือเรื่องของการใช้ยาเราจะเริ่มจาก การให้คำปรึกษาก่อนเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่ของผู้ที่เลิกสูบบุหรี่เองได้เนี่ยสามารถเลิกได้ด้วยตัวเองแต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาเนื่องจากการถอนพิษยานะครับซึ่งเกิดจากไอตัวสารนิโคตินในบุหรี่เองในกรณีนี้เราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ยาช่วย
เราจะสกรีนคนไข้ทุกรายนะคะเรื่องการสารเสพติดบุหรี่สุรานะคะ เราจะซักทุกรายเลยถ้าคนไข้ตกลงใจว่าอยากจะเลิกเราก็จะมีแนวทางส่งต่อนะคะไปที่คลินิกงดบุหรี่ของกลุ่มงานจิตเวชนะคะ
ตอนซักประวัตินี้เราก็จะเพิ่มเรื่องการสูบบุหรี่เข้าไปนะคะว่า สูบไม่สูบ สูบแล้วตอนนี้ต้องการเลิกไหม พร้อมไหม พร้อมหรือยัง ถ้าเขาบอกว่าพร้อมเราก็จะส่งพบ counseling
ก็จะมีข้อมูลมีแผนภาพมีเอกสารให้ความรู้ให้กับคนไข้นะคะว่า ในกรณีที่เขาสูบบุหรี่จะมีผลอย่างไรบ้าง ก็จะเป็นว่าให้คำแนะนำในการที่จะเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็ สอบถามความ ต้องการความสมัครใจของคนไข้ว่าเขาพร้อมที่จะเลิกบุหรี่และยัง
ถ้าจะบอกว่ายากก็ยากนะครับ ถ้าจะบอกว่าง่ายก็คงไม่ง่ายนักนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ
ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ อยากให้หมู่พวกหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ยังสูบบุหรี่นี่อยากอยากให้ละให้เลิกให้ได้ครับ
สมัยก่อนผมเคยสูบบุหรี่ครับแล้วก็กินเหล้าด้วยนะครับทีนี้ทำให้สุขภาพนี่ทรุดโทรมและก็ผอมผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเงินเราทุกบาททุกสตางค์ที่เราไปซื้อบุหรี่มาสูบนี่เราไปซื้ออาหารกินจะไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลย ตัดสินใจเลิก
คือเราเชื่อว่าถ้าหากว่าบุคลากรวิชาชีพสุขภาพนะคะทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะคะตระหนักถึงปัญหาการสูบบุหรี่ของคนไข้เราเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เป็นการป้องกันนะคะไม่ให้ประชาชนเนี่ย เจ็บป่วยหรือว่า ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่นะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อการมีสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนนะคะจากการละเลิกการสูบบุหรี่ค่ะ
ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะการมีทีมงานที่ดี ความร่วมมือร่วมใจจากคณะกรรมการโครงการโรงพยาบาลปลอดบุหรี่และพี่น้องชาวสรรพสิทธิประสงค์ทุกคน นี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเริ่มต้น และเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีต่อไป